เป็นแบตเตอรี่เขาเรียกว่าชนิด เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่นั่นเองนะครับ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าเนี่ยตัวเก่า สองร้อยสิบสาม นะ อันนี้หายไป สาม ม้า เป็นครั้งแรกเลยในวงการกระบะที่ใส่ในเป็นเขาเรียกว่าระบบ Stop and Go ไฟหน้านั่นเองที่เป็น Matrix แอล อี ดี นะครับ หน้ายาง สองหกห้า แก้มยางอยู่ที่ ห้าสิบ ขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วก็ขึ้นไปบนตัวรถ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของเรดาร์ Blind Spot เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะ จะปรับเป็นระบบขับสี่ให้อัตโนมัตินะ มีปลั๊กไฟบ้านสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่channel ครับ Ford by GT กอล์ฟตะวัน ผมกอล์ฟตะวันนั่นเองนะครับ เจอกันอีกแล้วนะ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเจ้าคันนี้นะครับ Wildtrak Bi-Turbo สี่คูณสี่ นั่นเอง ราคาของคันนี้สีเทานะครับ ก็คือ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ มีการเปลี่ยนล้อไปด้วย แต่ก่อนที่จะมาดูของแต่งครับคำว่า Bi-Turbo ในรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เนี่ยมันมีอะไรต่างกันบ้างนะครับ เดี๋ยวก็พาดูจากห้องเครื่องเลยนะครับ อย่างแรกต่างรุ่นเก่าโช้คอัพนะ รุ่นนี้เป็นตัวฝาค้ำแล้วนะครับเป็นโช้คฝาค้ำที่ล็อกแบบไขว้นะ มันก็จะทำให้การมีความแน่นหนามากขึ้นนะครับ แล้วก็เสียงมันจะไม่ดังนะ ห้องเครื่องของตัวนี้นะครับ ในรุ่นของตัว Bi-Turbo ตัวใหม่เนี่ย เรื่องของแบตเตอรี่อย่างแรกเลยนะ ใช้เป็นของดีนะครับ เป็นแบตเตอรี่เขาเรียกว่าชนิด เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่นั่นเองนะครับ มันจะมีความเสถียรในการจ่ายไฟมากขึ้นนะครับ แล้วก็การจ่ายไฟเนี่ยเขาเรียกจ่ายไฟได้ลึก จ่ายไฟได้สุด แล้วก็นิ่งมากๆนะครับ ในตัวของแบตเตอรี่รุ่นใหม่ ตัวแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เนี่ยโดยปกติใช้ในรถหรูอยู่แล้วนะครับ แบตตัวนี้เนี่ยก้อนเป็นหมื่นนะนะครับ ฟอร์ดจัดให้เลยนะครับ ในรถของตัว Next Gen ตัวใหม่ที่เป็นตัว Bi-Turbo ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์พัดลมหน้าเครื่องเนี่ยหายไปแล้วตัวใหม่นะครับ พัดลมหม้อน้ำระบบน้ำต่างๆ ใช้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ ข้อดีของไฟฟ้าพอเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าเสร็จปุ๊บทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันเป็น Bi-Turbo ก็จริงนะครับ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าเนี่ยตัวเก่า สองร้อยสิบสาม นะ อันนี้หายไป สาม ม้า แต่ว่าการขับขี่นะครับ การออกตัวต่างๆนะทำได้ดีมากขึ้นนะครับ เพราะว่าในเรื่องของตัวพัดลมที่มีอยู่หน้าเครื่องเนี่ยถูกตัดออกไปนะครับ โหลดของตัวเครื่องยนต์น้อยลงนะครับ การทำงานตอบสนองก็ส่งส่งไปที่ระบบส่งกำลังได้โดยตรงนะครับทำให้การขับขี่ตอบสนองต่างๆ ดีขึ้นนั่นเอง การประหยัดน้ำมันก็เพิ่มมากขึ้นด้วย ส่วนเรื่องของการระบายความร้อนพอมันเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับ การระบายความร้อนของพัดลมหม้อน้ำต่างๆ ก็ทำได้เสถียรแล้วก็นิ่งมากขึ้นนะครับ เพราะว่าใช้ระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์นะเข้ามาควบคุมทั้งหมดในตัวเซตของตัวการระบายความร้อนเลย แล้วก็จุด อีกจุดหนึ่งนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงก็ในเรื่องของปั๊มเบรกนะครับ ปั๊มเบรกในตัวรุ่นใหม่เนี่ยไม่มีหม้อลมเบรกแล้วใช้เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ brake assist ทั้งหมดเลยนะครับ ควบคุมด้วยไฟฟ้าหมด พอเป็นเบรกไฟฟ้านะครับ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาเลยคือเรื่องของเขาเรียกว่าความนิ่มนวลในการเบรกนะครับ รถ Wildtrak ตัวใหม่เนี่ยบอกเลยว่าระบบการเบรกเนี่ยผู้ดีมากๆนะครับ นุ่มนวลนะ การตอบสนองต่างๆ ตามเท้านะครับ ไม่แข็งกระด้างแล้วนะครับ ช่วยขึ้นมาได้เยอะมากๆนะครับ จากรุ่นที่แล้วนะ พอเป็นระบบเบรกไฟฟ้า การตอบสนองในเรื่องของเทคโนโลยีที่ใส่มาให้ก็ทำงานได้ รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จุดการสังเกตต่างๆ ก็รวมมาให้จุดเดียว รวมถึงที่เติมที่ปัดน้ำฝนด้วยนะครับ ถูกย้ายมาในจุดนี้ก็เติมได้สะดวกมากขึ้นนะ ก็เท่ากับว่าเจ้าเครื่องตัวใหม่เนี่ยนะครับที่เป็น Bi-Turbo เนี่ย สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเนี่ยตอบสนองได้ดีขึ้นครับ จากการปรับจูนใหม่ ปรับจูนใหม่ทั้งหมดนะ ไม่สามารถเอาชิ้นส่วนงานในเรื่องของตัว bi ตัวเดิมนะครับมาใส่ในเครื่องนี้ได้เลยนะครับบล็อกเดียวกันก็จริง แต่ทุกอย่างมีการปรับเซตให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ในส่วนของเครื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับในรุ่นของตัว next generation นะ แล้วก็ของใหม่ในรุ่นนี้นะครับในเรื่องของ สี่คูณสี่ ก็เรื่องของไฟหน้านั่นเองที่เป็น Matrix แอล อี ดี นะครับ ตัวใหม่ที่มีมาให้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไฟที่อัจฉริยะมากๆนะ ปกติโดยทั่วไปเนี่ยที่basic เลยก็คือเปิดปิดอัตโนมัติปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติใช่ไหมครับ ตัวนี้แน่นอนยังคงมีอยู่ แต่ที่เพิ่มมานะครับก็คือเรื่องของปรับแสงเนี่ยตามวงเลี้ยวด้วยนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปรับให้ แล้วก็ยังมีไฟอีกดวงหนึ่งนะครับดวงเล็กๆ ตัวนี้เอาไว้ส่องสว่างที่มุมต่ำนะครับเขาเรียกว่าเพิ่มทัศนวิสัยในมุมต่ำให้ แล้วก็ตัวลูกแก้วของตัว Matrix เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะแปรผันตามความเร็วได้นะ ดับดวงไฟในจุดที่ไปส่องแยงตารถคันที่สวนมาก็สามารถดับไฟเฉพาะจุดได้ด้วยนะครับ รวมถึงตัว Daytime Running Light ก็สามารถแปรผันปรับความสว่างได้ด้วยนะครับ เท่ากับว่าเป็นระบบไฟอัจฉริยะทั้งดวงทั้งเซตนี้เลยนะครับ Matrix แอล อี ดี ที่ใส่มาให้เต็มๆกับรุ่น Next Generation ตัวนี้ครับ แล้วก็กระจังหน้าครับ ก็เปลี่ยนออกนะ ตัวนี้ใช้เป็นกระจังหน้านะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ หรือว่า Raptor วี หก ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเรียกเลย แล้วก็ลูกค้าใส่เป็นตัวหนังสือ ฟอร์ด สีดำครับ ใส่ตัวไฟทับทิม สาม จุดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ในชุดกระจังหน้าก็จะทำให้ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็เรียกว่าดูเท่มีเอกลักษณ์มากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยไฟทับทิม สาม จุดตัวนี้เข้าไป เรื่องของเซ็นเซอร์ในตัวรถนะ ก็มีมาให้ครบเซตทั้งหมดนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้ ช่วยวัดระยะการจอดด้านหน้านะครับ ตรวจจับ คนเดินถนนนะครับ รวมถึงการช่วยเบรกด้วยนะครับ ช่วยเตือน ช่วยเบรกให้มีให้หมด แล้วก็ไอตัวกล่องเรดาร์ตัวนี้นะครับ ที่เห็นสี่เหลี่ยมตัวนี้เนี่ย ก็คือเป็นกล่องเรดาร์ที่ใช้ทำงานในเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยในวงการกระบะที่ใส่ในเป็นเขาเรียกว่าระบบ Stop and Go นะครับ เป็น Cruise Control ที่ทำงานแปรผันถึงจุดหยุดนิ่งนั่นเองนะครับ ครั้งแรกในวงการกระบะที่ใส่มาให้นะ ฟอร์ดจัดให้แล้วในรุ่น Next Generation นะครับ ไอตัวเรดาร์ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับคู่กับตัวกล้องด้านบนของตัวกระจกนะครับ เพื่อจัดในเรื่องของตำแหน่งของ lane keep ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของ lane keep มีให้แน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเขาเรียกว่า Auto Centering นะครับ ครั้งแรกที่ Ford จัดมาให้ก็คือว่านอกจากจะแปรผันความเร็วให้แล้วนะครับ ยังช่วยคุมรถให้อยู่ตรงกลางเลนนะครับ ในการขับขี่ตลอดระยะทางที่เปิดระบบนี้นะครับ ก็ทำให้ผู้ขับขี่แน่นอนครับ มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ มีความผ่อนคลายแล้วก็ในการขับขี่ต่างๆ ในทริปเดินทางต่างๆ ก็สามารถที่จะขับได้สนุกมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในตัวของ Adaptive Cruise Control แล้วก็เรื่องของ Lane Keep เนี่ยเขาเรียกว่า Road Edge Detection นะครับ มีการอัปเกรดมาให้ไม่ได้จับแค่เส้นถนนแล้วนะครับ ในรุ่นของตัว Ford นะ มีความฉลาดมากขึ้นนะครับ ก็คือสามารถจับเส้นทางชนบทนะครับ ก็คือคันดินคันนา ป่าหญ้านะครับป่าอ้อยป่าข้าวโพดเวลาไปตามชนบทเนี่ยเจอเส้นทางแบบนั้นนะครับตัวรถ Ford Next Generation ก็สามารถที่จะจับเป็นเส้นถนนให้กับลูกค้าได้ด้วยนะครับในรุ่นตัวนี้นะไฟตัดหมอกของตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับก็ได้เป็นไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี นั่นเองนะครับให้มาทั้งเซตเลยแล้วก็ข้างใต้ตัวคางกันชนนะครับก็จะมีหูลากจูงมาให้จากโรงงานนะสองจุดนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วสามารถใช้งานได้ในการลากจูงนะครับสูงสุดถึง สามจุดห้า ตันด้วยกันนะครับจัดมาให้เต็มๆกับ Wildtrak สี่คูณสี่ ครับด้านข้างนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะจากตัวรถนะครับก็คือลูกค้าเนี่ยติดเป็นซุ้มล้อนะครับขนาด หก นิ้วนะเป็นหมุดเงินนะครับตัวนี้นะติดตั้งเข้าไปแล้วก็ล้อมีการเปลี่ยนครับล้อเดิมของตัว Wildtrak ตัวนี้จะเป็นล้อ สิบแปด นะลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นแม็กยี่สิบนะครับตัวนี้ลูกค้าใช้เป็นแม็กของ Lenso นะครับใช้เป็น Lenso แม็กยี่สิบ ตัวนี้ออฟศูนย์นะออฟเดิมโรงงานเลยแล้วก็ยางครับใช้เป็นยางโอตานิ เอ ที นะครับซีรีส์ของยางที่ลูกค้าเลือกเนี่ยก็เป็น สองหกห้า นะครับหน้ายาง สองหกห้า แก้มยางอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ อาร์ ยี่สิบ เพื่อเข้ากับรัศมีวงล้อที่เป็นแม็กยี่สิบนั่นเองใส่แบบนี้แล้วเปลี่ยนยางไซส์นี้ก็ไม่ต้องยกเพิ่มนะครับไม่ต้องแต่งซุ้มล้อไม่มีการติดซุ้มล้อแน่นอนนะตัวโช้คของตัว รุ่นใหม่นะครับใส่เป็น monotube ให้แล้วปีกนกตัวใหม่นะของตัว Next Generation นะครับมีความหนา มีความใหญ่มากขึ้นนะครับก็ทำให้รองรับในการปรับองศาต่างๆการขับขี่ต่างๆก็ดีมากขึ้นเพราะว่าตัวฐานล้อของตัว Next Generation นะครับถูกขยายกว้างออกนะครับอีกห้าสิบมิลนั่นเองครับในรุ่นนี้ที่กระจกด้านข้างนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าในรุ่นนี้จะเป็นสี Meteor Grey ทั้งหมดนะจะเป็นกระจกจะเป็นสีนี้เลยไม่ว่าตัวรถจะเป็นสีไหนนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างมาให้ซึ่งตัวไฟเลี้ยวเนี่ยใส่เป็นไฟ แอล อี ดี มาให้แล้วนะในรุ่นนี้นะครับและที่เห็นนูนๆออกมานะครับก็คือระบบของกล้องสามร้อยหกสิบองศานั่นเองก็จะมีที่กระจกทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับเพื่อใช้มองทัศนวิสัยในด้านข้างของตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศา ตัวใต้กระจกเองนะครับก็จะมีไฟส่องพื้นให้ด้วยนะในรุ่นนี้นะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะในตัวของไฟส่องพื้นที่กระจกข้างนะครับบันไดก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นดีไซน์ใหม่ของตัวรถนะเป็น two-tone นะครับสีดำตัดสีบรอนซ์แล้วก็การเปิดประตูก็เป็นระบบ keyless นะครับก็คือพกกุญแจไว้ไม่ต้องมาคอยกดเปิดกุญแจแล้วนะครับพกกุญแจไว้กับตัวก็สามารถที่จะเปิดขึ้นรถได้เลยใส่ข้อมือเปิดเพิ่มเติมเข้าไปนะตัวนี้นะครับใส่ให้ลูกค้าแล้วก็คำว่า Ranger สีแดงนะครับก็ตัดกับตัวรถที่เป็นสีเทานะครับติดตั้งกันสาดเข้าไปราวหลังคาตัวนี้มีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับซึ่งน้ำหนักบรรทุกที่รองรับเนี่ยก็คือหกสิบกิโลกรัมนะครับขณะวิ่งนะแต่ถ้าหยุดนิ่งเนี่ยก็สามารถรองรับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับในการบรรทุกด้านบนนะ Wildtrak นะครับก็มีเรื่องของระบบ Blind Spot ให้ด้วยนะครับเตือนรถในจุดอับสายตานั่นเองนะครับจุดสัญญาณเตือนก็จะอยู่ที่กระจกด้านข้างทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับเป็นรูปตัวรถอย่างที่เห็นในวิดีโอเลยครับมาต่อที่ส่วนด้านท้ายของกระบะนะครับดีไซน์ใหม่ในเรื่องของ sport bar นะตัวนี้ก็ออกแบบมาใหม่นะครับสังเกตว่าจะมีช่องที่ลอยไปตรงนี้นะซึ่งการออกแบบของเขาก็คือเพิ่มความสะดวกสบายในการ ขนสิ่งของหรือว่าการจับยึดต่างๆนั่นเองนะครับสามารถมัดเชือกตรงนี้ก็มัดได้หลายจุดขนของได้ง่ายดายมากขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของการขึ้นกระบะที่ด้านข้างนะครับเพิ่มมาให้แล้วในจุดนี้นะก็ทำให้การขึ้นลงต่างๆนะครับสะดวกมากขึ้นนะก็เหยียบขึ้นอย่างนี้ครับแล้วก็ขึ้นไปบนตัวรถได้เลยนะครับก็ใช้งานเขาเรียกว่าใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับขึ้นลงสะดวกมากขึ้นนะครับในการใช้งานกระบะของตัว Next Generation นะครับ เขาเรียกว่าไม่ต้องเหยียบล้อขึ้นนะปกติเหยียบล้อขึ้นใช่ไหมครับขึ้นลำบากมีการเปื้อนมีการตกนะครับก็ใช้ตัวนี้ขึ้นกระบะด้านข้างนะครับในการใช้งานของตัวกระบะฝาถังน้ำมันนะครับอันนี้ก็ติดเป็นตัวครอบฝาถังเพิ่มเข้าไปแล้วก็ในส่วนของการเติมน้ำมันก็ใช้เป็น บี ยี่สิบ นั่นเองนะครับก็เติมดีเซลได้ทุกประเภทเลยเจอปั๊มไหนขอให้เติมเป็นน้ำมันดีเซลพอนะครับก็สามารถที่จะเติมผสมเข้าไปในตัวรถของตัว Wildtrak ตัวใหม่ได้เลยครับไฟท้ายของตัว Wildtrak สี่คูณสี่ นะครับเขาเรียกว่าเป็น signature เหมือนกันนะเขาเรียกว่า Full แอล อี ดี Set นะครับ ไฟถอยไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกทุกอย่างเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะครับแล้วก็มีไฟทับทิมที่ด้านข้างสองฝั่งนี้ให้นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของเรดาร์ blind spot ที่จะไปโชว์ที่ตัวกระจกข้างนั่นเองนะครับตัวจับเป็นเรดาร์ยิงออกจากไฟท้ายตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเซตใหม่เทคโนโลยีใหม่สำหรับตัว Wildtrak สี่คูณสี่ ที่ใส่มาให้นะครับกันชนท้ายนี้ลูกค้าเปลี่ยนออกนะใช้เป็นกันชน Hamer ซึ่งตรงรุ่นมาแล้วนะครับข้อดีของกันชน Hamer ตัวนี้คือออกแบบมาได้รับกับสรีระของตัวรถมากๆนะครับมุมตัดต่างๆทำมาได้พอดีกับตัวรถสุดๆเลยนะครับแล้วก็ชื่อชั้นเรื่องของความแข็งแรงต่างๆของ Hamer ก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับเป็นที่ไว้ใจให้กับผู้ใช้รถที่เน้นของการเป็นออฟโรดอยู่แล้วในรุ่นนี้เนี่ยของ Hamer ก็ยังคงใส่ที่เป็นเรื่องของไฟหรี่แล้วก็สปอตไลท์ไฟถอยนะครับก็จะถอยได้สว่างมากขึ้นนั่นเองนะใส่ แอล อี ดี ให้หกดวงเลยนะครับไฟสองป้ายมีให้ครบหมดหูลากจูงที่เป็นหูลากจูงโอเมก้านะครับก็มีมาให้ทั้งสองฝั่งลากจูงได้จริงเหมือนเดิมนะครับปากนกแก้วสำหรับสายแคมป์สายลากสายจูงต่างๆนะครับก็มีติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานในรุ่น Wildtrak เซ็นเซอร์ต่างๆที่ของตัวรถนะครับก็ยังคงติดตั้งในตำแหน่งเดิมทุกอันเลยนะ Hamer ทำมาให้ดีมากๆนะครับติดตั้งในตำแหน่งเดิมทั้งหมดเซตนี้ก็สำหรับ Next Generation ในรุ่นกันชนท้าย Hamer มีมาให้แล้วครับ ที่เพิ่มเติมในเรื่องของดีไซน์นะครับในรุ่นของตัว Wildtrak ก็คือฝากระโปรงที่เป็น Next Gen ทั้งหมดเลยฝากระโปรงดีไซน์ใหม่จะเหมือนมีสปอยเลอร์นะครับติดตรงนี้ แล้วก็สัญลักษณ์สี่คูณสี่แล้วก็สัญลักษณ์ของตัว Wildtrak ที่ฝากระโปรงเนี่ยในรุ่นใหม่ติดเป็นตัวหนังสืออะคริลิกมาให้นะในรุ่นเก่าจะเป็นสติกเกอร์ตัวนี้ให้เป็นอะคริลิกมาเลยแล้วก็โลโก้ด้านหลังขนาดใหญ่นะครับก็จะมีกล้องมองหลังติดอยู่ด้านใต้ด้วยนะครับซึ่งกล้องนี้ก็จะไปออกที่จอหน้ารถนั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบช่วยเปิด ของตัวกระบะท้ายนะครับมีให้ Easy Lift ผ่อนแรงให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไฟเบรกดวงที่สามก็ย้ายมาอยู่ที่มือเปิดแล้วก็ตัวมือเปิดกระบะท้ายเองก็ยังมีระบบเขาเรียกว่าใช้กุญแจล็อกฝากระบะท้ายให้ด้วยนะครับในรุ่นของตัว Next Generation ครับฝากระบะท้ายของตัว Wildtrak Next Generation นะครับจะเป็นแบบเรียบแล้วนะครับก็สามารถที่จะขึ้นไปนั่งขึ้นไปนอนบนกระบะท้ายนะครับได้สบายไม่เจ็บไม่ปวดหลังไม่เจ็บก้นกันแล้วนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาในรุ่นนี้ก็คือสายแคมป์ต้องชอบแน่ๆนะครับในเรื่องของปลั๊กไฟบ้านนะครับมีปลั๊กไฟที่จุดนี้ให้นะมีปลั๊กไฟบ้าน สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับวัตต์ให้ใช้แล้วก็ยังมีตัวปลั๊กไฟที่มันเป็นปลั๊กไฟ ดี ซี นะครับรองรับการใช้งานหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะครับมีให้ถูกใจสายแคมป์สายท่องเที่ยวแน่นอนนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวกระบะท้ายก็จะมีเรื่องของมาตรวัดให้ด้วยนะครับการทำงานต่างๆที่ท้ายกระบะก็มีตัวแม่แรงตัว C นะครับในการจับงานกระบะจับตัวไม้จับตัวงานอลูมิเนียมงานกระจกต่างๆก็สามารถที่จะทำงานกับตัวกระบะท้ายของตัว Wildtrak Next Generation ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันบ้างนะครับว่าการตกแต่งภายในหน้าจอ display ต่างๆตัวใหม่นะครับเป็นอะไรกันบ้างครับ อันนี้ก็คือภายในนะครับเรื่องของตัว display หน้าจอต่างๆนะในรุ่นที่เป็น Next Generation นะครับคือเป็นกระบะที่ใส่มาให้เต็มๆนะหน้าจอตรงนี้นะครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับใส่มาตรงนี้นั้นในรุ่นของ Wildtrak สี่คูณสี่ หน้าจอตัวนี้จะเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับเป็น Full Digital หน้าจอต่างๆก็จะบอกเรื่องของ display ของ Off Road นะเนี่ยถ้าก๊อฟหมุนพวงมาลัยซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะครับตัวขององศารถของพวงมาลัยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าตัวนี้ทำให้สถานะออฟโรดเรื่องของการดูค่าต่างๆเนี่ยง่ายมากขึ้นนะครับมีม่านวัดต่างๆให้ดูเป็นกราฟิกดีไซน์สวยงามมากขึ้นพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับเป็น power ไฟฟ้านะช่วยผ่อนแรงควบคุมได้ง่ายมีความเสถียรนะครับที่ตัวความเร็วสูงนะการปรับแต่งต่างๆเรื่องของการปิดโหมด Lane Keeping นะครับปรับระยะห่างของระบบ Adaptive Cruise Control ต่างๆก็สามารถทำได้ที่พวงมาลัยนะตัวนี้ง่ายๆสั่งงานเครื่องเสียงก็อยู่ด้านล่างครับเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะฟังก์ชันของ Multi Function มีให้ครบหมดแต่ตัวไฮไลท์นะครับวันนี้เป็นรถ สี่คูณสี่ ก็จะให้ในดูในเรื่องของตัว สิบสองจุดสี่ นิ้วที่เป็น Sync โฟร์ เอ เนี่ยนอกจากจะเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของการเชื่อมต่อแบบไร้สายแล้วไม่ว่าจะเป็น Android Auto Apple CarPlay นะครับในโหมดฟังก์ชันของการขับ สี่คูณสี่ แน่นอนถ้าลูกค้าได้ใช้นะครับก็จะมีหน้าจอในฟังก์ชันของการปรับ Off Road นั่นเองนะเป็นสวิตช์นะครับก็ก็กดแค่ตัวนี้ หลังจากกดเสร็จปุ๊บก็จะเข้าสู่ฟังก์ชันในการขับสี่นั่นเองนะครับตัวนี้ที่เห็นเนี่ยที่ลูกค้าเห็นเนี่ยก็คือ guideline ของตัวล้อนะครับก็ใครที่เป็นสายออฟโรดนะตัวนี้ก็จะช่วยมากๆนะครับในการมองมุมของตัวล้อต่างๆนะครับว่ารัศมีของตัวล้อเนี่ยเวลาหันไปแล้วทิศทางต่างๆมันจะไปที่ตรงไหนนะเวลาลุยโคลนลุยที่มันเป็นร่องถนนนะครับก็จะมี guideline ของตัวล้อให้ได้ใช้งานแล้วก็การเปิดปิด diff lock ไฟฟ้าก็ทำได้ง่ายๆในโหมดออฟโรดพอเราเปิดไว้นะครับเราจะเปิด diff lock เราก็แค่ตั้งตัวนี้นะครับ diff lock ไฟฟ้าด้านหลังก็ทำงานทันทีนะครับเราไม่ใช้ก็ปรับตัวนี้ได้เลยนะมีทางชันหรือว่าทางลงเขายาวๆนะครับก็เปิดระบบนะครับตัว Hill Descent Control นะครับตัวนี้เปิดเข้าไป นะครับตัวรถก็จะคุมความเร็วให้ช่วยเบรกให้ทุกอย่างนะลูกค้าก็แค่คุมทิศทางของตัว guideline ตัวล้อเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยตัวรถก็จะลงแบบทิ่มหน้าลงไปเนี่ยแนวดิ่งอย่างเงี้ยนะครับแบบนิ่งๆได้เลยนะครับสำหรับตัวโหมดออฟโรดนะให้ได้ใช้งานกัน ต่อไปมาดูในเรื่องของตัวกล้องนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบองศาที่เพิ่มมาเนี่ยมันดูอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะก็โชว์ให้ดูกดไป กดมาที่ตัวกล้องนะครับ นี่คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ก็จะจำลองทั้งหมดเลยนะ รอบรถนะครับ แล้วก็เป็น Bird Eye View มานะครับ มี guideline ของตัวเส้นให้ว่าตัวรถอยู่ตรงไหนนะครับ นอกจากดูตัว guideline ตัวนี้ได้แล้วนะครับ ก็สามารถปรับตัวอื่นได้ ดูเฉพาะครึ่งหน้านะครับ ดูครึ่งหน้าก็มีกล้องให้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับ ของตัวรถด้านหน้าด้านหลังให้ดูนะ เวลากดแบบนี้ ต่อไปก็ เป็นตัวนี้นะครับ ด้านหน้ากระจกซ้ายกระจกขวานะครับ แล้วก็ กล้องหลังนะครับ กล้องหลังอย่างเดียว แล้วก็มีมุมต่ำด้วยนะครับ เมื่อกี้ที่รีวิวมีตัวปากนกแก้วนะ แล้วก็จะดูแบบมุมตัด ต่ำได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ มองลงไปแบบนี้ให้ ซึ่งเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ที่ เขาเรียกว่าตอบสนองสำหรับสายออฟโรดนะ ดูได้ทั่วถึงทุกมุมมองจริงๆนะครับสำหรับกล้องตัวใหม่ในรุ่น Next Gen มาที่ตัวปุ่มการขับขี่ครับ โหมดตัวนี้สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง หก โหมดนั่นเองนะครับสำหรับตัวรถ สี่คูณสี่ ในรุ่น Next Gen นะ ซึ่งการปรับโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ ก็จะไปโชว์ที่ตัวของ Display หน้าจอพร้อมกับการปรับระบบขับเคลื่อนให้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็ปรับระบบตัวขับขี่นะครับ มีให้ หก โหมดนะครับ โหมดแรกโหมดปกตินะครับ โหมดที่สองโหมดประหยัดนะครับ โหมดลากพ่วง พอก็ปรับมาถึงโหมดถนนลื่นเนี่ย สังเกตที่ตัวหน้าจอนะครับ จะปรับเป็นระบบขับสี่ให้อัตโนมัติเลยนะครับ เราไม่ต้องมาจิ้มขับสี่นะ ปรับโหมดถนนลื่นปุ๊บนะครับ ตัวระบบขับขี่ทำงานให้เลย มาที่โหมดต่อไปนะครับ หลังจากถนนลื่นแล้วนะครับ ก็เป็นโหมดโคลนและร่องสายออฟโรด เปิดโหมดนี้เสร็จครับ ที่เพิ่มเติมนอกจากขับสี่นะครับ ระบบ diff lock ไฟฟ้าก็จะทำงานให้นะครับ แล้วก็ตัดหน้าจอมาที่ในเรื่องของฟังก์ชันองศาในการเป็นออฟโรดเลยนะครับ องศาพวงมาลัย องศาตัวรถ มุมเงย มุมเอียงของตัวรถนะครับ ขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยพอเราเปลี่ยนเป็นโหมดโคลนและร่องในการลุยนะครับ หน้าจอ display ก็จะเปลี่ยนให้ได้ feel ของเรื่องการขับขี่มากขึ้นด้วย มาที่โหมดสุดท้ายครับ นะฮะหลังจากโคลนและร่องก็เป็นโหมดทรายนั่นเองนะครับ มีให้ หก โหมดในการใช้งานนะครับพอเราหมุนมาที่โหมดนี้ปุ๊บการขับขี่ต่างๆนะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัวโคลนและร่องนั่นแหละ แต่เรื่องของ กำลังเครื่องยนต์หรือต่างๆ การหมุนฟรีของตัวล้อก็จะทำให้มันเหมาะกับการที่ขับขี่ในโหมดทรายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ปรับให้หมด แล้วถ้าเราหมุนกลับไปที่โหมดเดิมนะครับ ทุกอย่างเราผ่านอุปสรรคมาได้หมดแล้วนะครับ กลับไปที่การขับขี่ปกตินะครับ ตัวรถก็จะปรับให้หมดตัด diff lock ปรับเข้าขับสองให้อัตโนมัตินะครับ เท่ากับลูกค้าที่ซื้อ สี่คูณสี่ เข้าไปนะครับ ในตัว Wildtrak เนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานตัวรถได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ระบบขับเคลื่อนต่างๆ ก็สามารถทำงานให้อัตโนมัติตามโหมดการขับขี่ที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับ แต่ยังคงสามารถที่จะปรับเป็นขับสองขับสี่เองได้ที่ตัวสวิตช์นะ ขับสี่ความเร็วสูงเนี่ยลูกค้าก็สามารถที่จะกดได้เลยนะครับ ลูกค้าก็จะตัวรถเนี่ยจะปรับเป็นขับสี่ความเร็วสูงให้ ยกเว้นขับสี่ความเร็วต่ำนั่นเองนะครับ เงื่อนไขของเขาก็คือว่าต้องเหยียบเบรกเท้าค้างไว้นะครับ แล้วก็ดึงเกียร์เนี่ยมาที่เกียร์ N นะครับ ดูที่สัญลักษณ์นะ พอเกียร์มาที่เกียร์ N แล้วนะครับ ถึงจะกดคำว่า โฟร์ แอล เข้าไป แล้วถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ ระบบก็จะปรับมาที่ โฟร์ แอล แบบนี้นะครับ พอปรับมาที่ โฟร์ แอล เนี่ยเรื่องของระบบ traction control ต่างๆนะครับ จะถูกตัดการใช้งานทั้งหมด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและกำลังของตัวรถให้ได้มากที่สุดในเรื่องของ โฟร์ แอล นะครับ พอ โฟร์ แอล แล้วจะปรับเป็น โฟร์ High ทำเงื่อนไขเดิม เหยียบเบรกใส่เกียร์ N ครับ แล้วก็กดสวิตช์ได้เลย จะเป็น สอง ความเร็วสูง สี่ ความเร็วสูงก็สามารถปรับได้เลยทันทีครับ ดีไซน์ตัวรถนะครับก็ถูกออกแบบมามีช่องเก็บให้ สาม ช่องนะก็คือด้านบนนะครับ อันแรกนะเป็นเก๊ะด้านบนนะครับ อันที่ สอง ก็คือที่วางตรงกลางตรงนี้นะวัสดุเป็นแบบเขาเรียกว่าแบบหนืดๆนะครับ วางแปะเอาไว้เนี่ยก็คือรองรับวัสดุให้มันดูดอยู่กับตัวช่องตรงนี้นั่นเองนะครับ อันที่ สาม ก็ตัวเก๊ะนะครับมีให้ แล้วก็ในเรื่องของที่วางแก้วน้ำนะครับ มีมาให้ทั้งฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ตัวนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ในรถคันนี้เนี่ยแอร์แบ็กเนี่ยก็มีให้ถึง เจ็ด ลูกนะด้านหน้า สอง นะครับ ด้านข้างเบาะ สอง ตัวม่าน สอง แล้วก็เพิ่มหัวเข่าอีก หนึ่ง เป็น เจ็ด ลูกนะครับ ใส่มาให้เต็มๆกับตัว Wildtrak Next Generation นะครับ กระจกบนนะครับ กระจกมองหลังเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระบบตัดแสงออโต้ด้วยนะครับ ตัดแสงอัตโนมัติออโต้มีเรื่องของ ยู เอส บี เสียบที่กระจกข้างนะครับ ในการติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถก็ติดตั้งได้ง่ายมากขึ้น ระบบแอร์ก็เป็นระบบแอร์ออโต้นะครับ ปรับที่ตัวหน้าจอ Display Sync โฟร์ เอ ก็ได้นะครับ หรือว่าหมุนสวิตช์ต่างๆ ที่ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับตัวระบบแอร์ได้ การชาร์จโทรศัพท์ต่างๆ ก็รองรับที่เป็น Wireless Charger เลยนะครับ แล้วก็มี Type C มี Type A รองรับการใช้งานทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ เรียกว่าขึ้นรถมาลืมสายชาร์จก็ไม่ต้องกังวลสำหรับลูกค้าที่มีมือถือรองรับการชาร์จ wireless นะครับ ก็ไปได้ทุกที่กับรถ Wildtrak Next Generation คันนี้แน่นอนนะครับ ดูแผนที่ต่างๆนะครับ ก็ใช้เป็นไร้สายอยู่แล้วนะครับ เท่ากับลืมสายไปไม่มีสายชาร์จ ก็สามารถเดินทางไปกับ Wildtrak Next Generation ได้ทุกที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของสายชาร์จอีกต่อไปครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed นะ แต่ว่าสามารถที่จะปรับโหมดเป็นโหมด manual ได้นะครับ ปรับเป็นโหมดตัว D ก็สามารถกดบวกลบตัวเกียร์เนี่ยที่ตัวหัวเกียร์ได้นะครับ มีสัญลักษณ์บวกลบให้ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะ ในรุ่นนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ปุ่มเรื่องของ control ต่างๆนะ เปิดปิดสัญญาณ parking นะครับ เปิดปิด traction control แล้วก็หน้าจอ off road ก็กดได้ที่ตรงนี้นะครับ สะดวกสบายมากขึ้นนะในรถของตัว Next Gen ตัวใหม่ครับ แล้วก็ผ้าบุหลังคานะครับต่างๆนะในตัวของตัวรถตัวใหม่ Wildtrak เนี่ยให้เป็นสีดำนะ ตัวพื้นผิวดีไซน์ของตัวรถก็จะเป็นสีดำหมดนะครับ ก็จะดูดุแล้วก็ดูเท่นะภายในตัวใหม่ทำมาได้งานเนียนมากๆนะครับ ที่ใส่แว่นนะมีให้เรียบร้อยนะครับ ในเรื่องของตัวไฟต่างๆ ก็เป็นไฟ แอล อี ดี ให้นะครับ ตัวนี้นะใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังที่บังแดดของฝั่งผู้โดยสารนะครับ ก็จะมีกระจกให้นะครับ มีให้นะฝั่งผู้โดยสารนะ ส่วนฝั่งผู้ขับขี่นะครับบังแดดธรรมดานะฮะเขาเรียกว่าคนขับก็ขับไปไม่ต้องแต่งหน้านะครับถ้าอยากแต่งไปนั่งฝั่งผู้โดยสารเอาแต่มีที่เสียบเอกสารเสียบบัตรต่างๆนะครับดีไซน์ออกมาให้สำหรับผู้ขับขี่ที่น่าจะได้ใช้งานเนาะเข้าที่จอดรถต่างๆนะครับแจกบัตรต่างๆก็เอามาเสียบไว้ตรงนี้นะน่าจะได้ใช้งานมากกว่าเรื่องของกระจกการแต่งหน้านั่นเองนะครับก็ถูกดีไซน์ออกมาให้ตอบสนองการใช้งานกับลูกค้าครับในส่วนของด้านหลังนะครับรุ่นนี้ก็มีแอร์หลังให้แล้วนะปรับทิศทางได้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับแถมยังมีจุดชาร์จที่เป็น power outlet ให้ด้วยนะครับเป็นปลั๊กไฟบ้านไฟ เอ ซี นั่นเอง สี่ร้อย วัตต์นะครับแล้วก็มีเรื่องของที่ชาร์จที่เป็น Type C Type A ให้เท่ากับรถคันนี้นะทำขับไปที่ไหนก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จอุปกรณ์ต่างๆนะครับเป็นการเดินทางท่องเที่ยวและทำงานคู่กันไว้ได้เลยนะครับในรุ่นของรถ Wildtrak สี่คูณสี่ ครับการเปิดไฟของรถ ฟอร์ด นั้นจะอยู่ที่สวิตช์ตัวนี้นะครับเป็นระบบไฟออโต้ให้นะ Matrix แอล อี ดี นะครับทุกครั้งที่เปิดเนี่ยไฟจะมาอยู่ออโต้ให้ทุกครั้งเลยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องของการลืมเปิดไฟนะการเปิดไฟตัดหมอกก็กดตัวนี้นะครับเพิ่มความสว่างของหน้าจอก็สามารถกดที่ตรงนี้ได้การสตาร์ทก็เปลี่ยนเป็นตัว Push Start เรียบร้อยแล้วครับในรุ่นของตัว Next Gen ครับจบไปนะครับกับตัว Next Generation Wildtrak สี่คูณสี่ Bi-Turbo คันนี้นะครับราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับรับรองว่าฟังก์ชันที่อธิบายไปอัดแน่นและจัดเต็มจริงๆนะครับไม่มีรถกระบะที่เป็น สี่คูณสี่ ตัวไหนณปัจจุบันนะครับที่จะมอบฟังก์ชันให้คุ้มๆกับลูกค้าเท่ากับ Wildtrak Next Generation แล้วครับสำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะซื้อรถ Wildtrak สี่คูณสี่ หรือรุ่นอื่นก็ได้นะครับก็โทรหากอล์ฟตะวันได้เลยเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ ครับก็สามารถโทรคุยโทรปรึกษาต่างๆนะครับเรื่องของตัวรถเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ต่างๆโทรปรึกษาได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับแฟนๆทุกคนเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก๊อฟก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องของก๊อฟให้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์ในคลิปให้ก๊อฟด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ YouTube ผลักดันคลิปของก๊อฟและเป็นกำลังใจให้ก๊อฟทำคลิปต่อๆไปให้กับพี่ๆทุกคนได้ดูครับลาไปกับ Wildtrak ตัวท็อปสุดครับราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สวัสดีครับ